อ่ะสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะณวันนี้ตอนสี่โมงเช้าครับผมอ่ะก็ มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกียร์ของซากุระมิกุนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าเนาะว่ามีเกียร์ไหนบ้างแล้วเป็นยังไงเนาะ หลายคนก็รู้แล้วแหละนะว่าเป็นยังไงแต่ก็อ่ะมาดูแบบว่าแบบ เป็นมาแบบแบบมาเลยอะเออแล้วก็มาแบบตู้เพิ่มโอกาสให้ด้วยเนาะ อ่า แล้วก็มีตาราง login สิบ ปี แจก ruby อีกอีกอีกรอบนะ อ่า เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสอง สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบ ruby นะ กับตัวของซากุระมิกุหนึ่งตัวนะร่าง ultra นะฮะ อ่ะ ก็อย่าลืมกดเข้ามารับด้วยแล้วกัน ที่จริงมันมาตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มของเมื่อวานแล้วเนาะ ก็นั่นแหละนะ ใครกดตั้งแต่ login ตรงตรงนั้นเนาะ ก็จะได้ ตอนเนี้ยก็จะได้แบบว่าสิบ ruby แล้วนะครับผม หรือก็คือนับเป็นสองวันเนาะแต่ผมเพิ่งได้รับเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมยังไงก็ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับผมนี่มันมีเวลาเหลืออยู่ต้องสิบสี่วันนะครับผมยังไงก็ได้รัวๆกันแน่นอนนะฮะสำหรับจาก ruby สี่สิบ ruby ตรงนี้นะครับผมตาราง login เนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะนี่นะครับผม <laughs> แจกเยอะมากซากุระมิกุอีกตัวนะครับผมมีแบบตัวร่างธรรมดาเนาะก็สอง สี่ ห้ามีห้าตัวนะครับผมนะแล้วก็ซากุระร่าง ultra สองตัวนะครับผมนะแจกเจ็ดวันนะฮะ โอเคซึ่งผมก็ทำ max ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าสำหรับ ไอ ดี สามนะครับผมส่วนครบ พี ร้อยเนาะภารกิจสำเร็จเนี่ยก็เป็น ไอ ดี หลักนะทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอ่าถ้าได้เยอะๆมากกว่านี้อีกเดี๋ยวทำแม่ง พี ร้อยอีกอีกตัวอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวอีกทำแบบว่าอีกร่างเลยนะครับผมนะแบบให้มีสองร่างเลยเนาะร่างเก้าดาวกับร่าง อ่า อะไรนะไอ hyper เอออาจจะทำแบบสองสองร่างก็ได้นะครับผมนะแบบ พี ร้อยนะครับผม <laughs> ถ้าเก็บได้เยอะๆแบบเยอะจริงอ่ะ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี อื่นอาจจะไม่ทันไม่พอก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมเล่นไม่ไม่ไม่ทัน นะบางวันผมก็เล่นฟาร์มไม่ได้แบบว่าไม่ถึงแบบครึ่งนะครับผมนะ คือมันมีหก ไอ ดี เนาะ <laughs> ก็เล่นไม่ทันนะครับผม <laughs> แต่ก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็มีแจกอีเวนต์มอบมอบ ruby ให้อีกห้าสิบ ruby เนาะอ่าครบรอบสิบปีนั่นเองนะครับผมก็เป็นเปิดเกียร์ของแบบว่าซากุระมิกุเนาะสามชิ้นนะครับผมนะอ่าเป็นเกียร์แปดดาวนะครับผม อ่ารับเลยนะครับผม ruby อ่ารับไปเลย กดรับที่กล่องของขวัญ อ่ามีอะไรมาอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วเนาะน่าจะมีแค่ในส่วนของเกียร์ซากุระมาแล้วเนาะนี่นะครับผมอุปกรณ์นะครับผม เปิดกาชาเกียร์ นะครับผม ไม่มีอ่าแบบว่าการันตีให้นะครับผมนะสำหรับเกียร์ซากุระนะครับผมมิกุเนาะ ไม่มีการันตีให้นะครับผมถ้าจะนับนับการันตีเนี่ยจะเป็นอ่าเกียร์ของตัวเกมนะครับผมนะ นี่นะไม่มีนะ นี่นะครับผมตาราง login ก็อย่าลืมกดเข้ามารับด้วยนะ โอเค มาดูเลยดีกว่าหน้าตาแบบเป็นยังไงบ้างแบบใหญ่ๆนะครับผมนี่ นี่นะครับผมตู้ เกียร์กาชานะครับผมกาช่าเกียร์ซากุระมิกุนะอันนี้มันตู้เพิ่มโอกาสเป็นชุดของชุดของซากุระมิกุนะครับผมนี่นะก็เป็นเกียร์แปดดาวเลยนะครับผมนี่ชุดของซากุระมิกุนะฮะ ก็มีพลังชีวิตอันนี้เป็นเกียร์ป้องกันนะเออเกียร์ป้องกันช่องกลางนะครับผม มีพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่นะครับผมเป็นเกียร์ธาตุไฟเนาะอ่ะอันนี้ก็จะใช้อัปเกรดธาตุได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สร้าง barrier อ่าในส่วนของ skill บวกเนาะก็สร้าง barrier อ่าอะไรเนี่ยในพื้นที่นะครับผมหรือก็คือเพิ่มระยะเวลาในการ buff อมตะให้นานขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็เป็นเกียร์พื้นฐานนะเออใช้ดีนะครับผมใช้งานได้ดีโอเคเลยนะครับผมใช้กับตัวธาตุไฟอื่นๆก็ได้หรือจะเอาอ่าใช้กับตัวอื่นก็ได้นะผมถ้าไม่มีธาตุไฟตัวเจ๋งๆนะอ่า อันนี้มันเพิ่มโอกาสมาเป็นตัว อันเดียวเนาะน่าจะแบบค่อยๆทยอยแบบเพิ่มโอกาสหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะช่วงระยะเวลา อ่าสิบสี่วันนะครับผม อาจจะมาแบบพรุ่งนี้มาเป็นปลอกแขนหรือไม่ก็อะไรเนี่ยกิฟผมเหรอหรืออะไร อ๋อที่ประดับผมเชอรี่นะครับผมอ่าก็เป็นเกียร์ตกแต่งนะฮะอ่าก็ มีในส่วนของค่าค่า skill เนาะก็มีไอ้ต้าน skill แล้วก็ลดลดแร่นะแล้วก็หลบ skill นะครับผม ธาตุไฟเหมือนกันนะครับผมมาเป็นแบบให้แบบครบเซตในส่วนของแบบการใส่ของตัวซากุระมิกุเลยเนาะ <laughs> นะเออน่าจะเหมาะกับตัวของตัวของมันเลยหรือเปล่านะครับผมซากุระเนี่ย <laughs> เออนี่นะฮะอ่าส่วน skill บวกเนาะในส่วนของชิ้นตกแต่งนะครับผมก็ ทำให้ศัตรูหยุดชะงักนั่นเองนะครับผมนี่เพิ่มขึ้นนะฮะ อืม stun นั่นเหรอเอ้รู้สึกว่าซากุระของเรามันไม่มี stun นะหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะน่าจะมีแค่เปลี่ยนร่างอย่างเดียวนะครับผมซึ่งไอ้เปลี่ยนร่างมันอยู่ช่องโจมตีนะช่อง ช่องอาวุธนะครับผมนี่ก็คือไอ้นี่เลยปลอกแขนซากุระมิกุนะครับผมมีมีพลังโจมตีรวมนะครับผมแล้วก็ อัตรา แล้วก็มีอัตราการชาร์จ skill ลดระยะเวลาในการสร้าง ranger ใหม่แล้วก็เป็นเกียร์ธาตุไฟแล้วก็นี่แหละนี่เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับผมเพิ่มนะเพิ่มระยะเวลานะครับผม ก็ได้เลยนะเออ ใส่กับตัวไหนก็ได้หมดแหละผมว่านะครับผม ไม่ต้องสน skill บวกก็ได้นะครับผมใคร อยากจะใช้กับธาตุไฟก็ได้เหมือนกันนะเออก็เอา option พวก อ่าในส่วนของอะไรนะไออัปเกรดธาตุนะครับผมได้หมดเลยหรือจะเอาลดแร่ก็ได้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดมากทำเพลงแล้วเดี๋ยวขอเปิด ไอ ดี สามลองเชิงดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะแต่ว่าดูดิว่าจะถ้าได้มาจะใส่ตัวไหนดีวะอ่ะ รอบนี้คือในส่วนของ ruby เนี่ยแจกเยอะจริงนะครับผมนะก็น่าจะเอามาแจกเพื่อแบบว่าให้เปิดนี่แหละหาเกียร์เนาะ <laughs> อ่ารู้สึกว่าธาตุไฟผมจะ ไม่ค่อยมีใช่ไหม มีในส่วนของรีไวแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แล้ว อาจจะเอามาหยิบใช้ก็ได้ ทาคิมิจิก็มีเนาะ โอ้ธาตุไฟผมน้อยมากเลยเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่กับตัวอื่นก็ได้เนาะ โอเค อ่ะ ลองหาดูก่อนนะครับผม อาจจะลองมาใส่ให้ซากุระมิกุก็ได้นี่ เพราะว่าผมชอบนะ เออ อยากจะลองหยิบมาใช้นะครับผม อยากหยิบมาเล่นสักเดือนสองเดือนอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดเลยดีกว่านะ ถ้าได้มาก็อาจจะใส่ให้น้องแกก็ได้นะครับผมนะ อ่ะ ส่วนตู้ อ่า เพิ่มโอกาสนะสำหรับตัวของบราวน์และโคนี่ก็มาเช่นกันเหมือนกันนะครับผม ยังไม่มานะสำหรับตู้ของ อ่า เซลลี่ไอดอลยังไม่มีนะ ตอนนี้มาเพิ่มโอกาสเป็นตัวของ คู่ปกตินะ อ่า ก็ใครอยากได้ก็เปิดได้นะครับผมนะ อ่ะ จัดไปครับผม เดี๋ยวผมเปิดอันนี้เลยดีกว่านะ เปิดสักประมาณ สองรอบแล้วกันนะ อ่ะ สี่ร้อย ruby อ่ะ จัดไปเลย ผมจะเปิดแบบว่าไม่ค่อยได้นะ เออ เกียร์สำหรับผมเนี่ยออกยากเหลือเกินนะครับผม เพื่อนๆออกง่ายออกยากยังไง อะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้เนาะ เออ มาขิงกันได้นะครับผม อันนี้อันนี้เปิดตอนมันมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะ ตอนสี่โมงเช้านะฮะ อ่ะดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะครับผม ผมจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าผู้โชคดี อ่ะอีกรอบ กดเข้าไป โอ้โห ได้เกียร์เจ็ดดาวมาอยู่เป็นเกียร์อ่าเรียวนานะ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฮึบ โอ้โห เข็มกัด โอ้โห ไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย อ่ะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดในส่วนของ ไอ ดี ที่สี่สักเล็กน้อยอยู่นะ ผมคิดว่านะครับผม น่าจะไม่เสียหายหรอกเนาะ ไอ ดี ห้ากับ ไอ ดี หก เดี๋ยวผมลองคิดพิจารณาดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะเปิดดีไหมหรือว่าจะลองเก็บ ruby รอเก็บ ruby แบบไว้เปิด ไว้แบบว่าไปเปิดในส่วนของโคลาโบเดือนหน้าเนาะ เออ ต้องคิดดูให้ดีๆนะ เพราะว่าผม นะ อยากจะ พัฒนาทีมให้มันได้แบบรวดเร็วจริงๆนะ เพราะว่าอะไรหรอ ไอ ดี ห้า ผมมัน <laughs> ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะแบบว่าย่ำแย่มากเลย เปิดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้นะ แต่ว่า ไอ ดี หก เปิดได้อยู่เนาะ ฮึบ เฮ้ยแมวเกียร์ธรรมดาปึ๊บ โอ้ยเกียร์ดีๆหน่อย ปิโกโอ้ <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ได้เกียร์กบมา มาปลอบใจนะครับผม เกียร์กบเป็นแบบว่าเจ็ดดาวเนาะ ถ้าได้ถ้าได้แปดดาวผมว่ามันยังจะ ดูดีใจมากกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ได้แบบนี้ก็เราต้องสู้ต่อไปนะเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดดีถัดไปดีกว่า เซ็งเหลือเกิน สำหรับ ไอ ดี ที่สาม เซ็งมากๆเลยไม่ได้เลย เอาละมาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สี่กันเลยดีกว่านะครับผมนะ อ่ามาดูดีว่าจะออกหรือเปล่าเนาะ <laughs> มาทีเถอะนะ อยากจะพัฒนาเกียร์บ้างนะครับผมนะ ที่จริงก็อยากจะเก็บยาแหละนะครับผมสำหรับอ่า ruby นะครับผมนะ เพราะว่ามันแจกเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เผื่อเราแบบว่าลุ้นลอตเตอรี่ในส่วนของอีเวนต์หรืออ่ากิจกรรมในส่วนของอ่าดาวตกนะครับผม อีเวนต์ดาวตกได้เนาะ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง แต่คงไม่ได้หรอกเนาะแต่แต่ว่าก็ต้องคิดไว้สูงๆไว้นะหวังสูงๆไว้นะครับผม <laughs> ไม่หวังก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราเอารางวัลพวกอื่นๆก็ได้นะครับผมอย่างเช่นพวกตัวกาชาอะไรแบบนี้เยอะๆเนาะโอเครับ ruby รับ ruby ห้าสิบ ruby ด้วยอ่ะไป อันนี้ก็แจกดีจังเลยเนาะเหมือนแจกแบบเพื่อจะพร้อมปิดทุกเมื่ออะไรอย่างนี้เลย <laughs> แต่ยังไม่ปิดหรอกเนาะใช่ไหมอ่ายังไม่ปิดหรอกนะครับผมอ่ะโอเค ดี ซี ธาตุไฟเอ้ยมีอันนี้นะในส่วนของตัวอ่าฟีเลนแล้วก็อ่าอะไรนะเมกุมินเออลืมชื่อ <laughs> โอเคนะครับผมธาตุไฟผมมีประมาณสองตัวเนาะที่ใช้หลักๆตอนเนี้ยหรืออาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะฟรีเลนเพราะว่าผมก็มีไมกี้ reset อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็คือผมเปิดได้แล้วผมก็ชอบด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันมันดูแบบอนิเมะใหม่ๆอยู่อะเออผมก็เลยแบบเออนั่นแหละก็เลยก็เลยแบบอยากจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับผมถ้าอะไรยังไงเรนเจอร์มาทับซ้อนกันละเยอะมากหรือได้มาตัวเยอะเนาะก็อาจจะลองปรับเปลี่ยนทีมก็ได้นะฮะอืมโอเค ไอ ดี นี้ก็ดีหน่อยนะ ruby เยอะมากเลย สองพัน ruby นะครับผมนะเออแต่ก็ไม่เป็นไรเยอะขนาดไหนผมก็ต้องลองเสี่ยงเปิดดูสักหน่อยแล้วกันนะที่จริงอ่าเกียร์ชิ้นนี้นี่มันดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมมันธรรมดาเลยนะครับผมแบบพื้นฐานพื้นฐานนะสำหรับเกียร์อ่าช่องอาวุธนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ช่องอาวุธดิช่องอ่าในส่วนของช่องอันนี้ช่องป้องกันช่องกลางนะครับผมอันนี้นะชุดของซากุระมิกุนะครับผมเนี่ยมันมีพลังชีวิตลบ skill ลดแร่นะครับผมคืออันเนี้ยธรรมดาแล้วก็พื้นฐานมากเลยนะครับผมไอ้ลดแร่เนี่ยคือถ้ามีก็ถือว่าดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูดิเปิดได้บ้างหรือเปล่าลองดูสักตู้นี้สักหนึ่งรอบแล้วกันนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปลองเปิดตู้ไอ้นั่นดูไม่ได้แบบอ่าเพิ่มโอกาสในสองชุดนะมันเพิ่มโอกาสสาม สามอันสามชิ้นมาหน่อยนะเกียร์ซากุระขอสักชิ้นหน่อยโอ้โหได้เกียร์เลียวนามาอีกแล้วนะอ่ะได้มาปลอบใจอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งชิ้นนะครับผมเฮ้ยมาหน่อยจึ๊บจัวโดนโดนเกลือผมโอเคอ่ะขอลองเปิดตู้นี้บ้างดีกว่านะเผื่อจะฟลุกได้ชิ้นอื่นนะครับผมนะอย่างเช่นอ่ากิฟติดผมอ่าเชอรี่นะครับผมอาจจะได้ปลอกแขนก็ได้นะโอเคลองดูดิเป็นเกียร์ที่ออกแบบมาน่ารักดีเนาะ <laughs> อืมอ่ะกดไปเลยครับผม ไอ ดี ซี ได้เกินหรือเปล่ารอบนี้จัดหน่อยจัดมาหน่อย ไอ ดี สี่ รู้สึกว่าจะพัฒนาไปไกลกว่า ไอ ดี อื่นๆแล้วนะในส่วนของของ ไอ ดี รองๆอ่ะเออเทียบเท่ากับ ไอ ดี หลักก็นั่นแหละเป็นรองเบอร์หนึ่งเลยโอ้โหอะไรเนี่ยอือหือไม่ได้เกียร์เลียวนาดปลอบใจสักชิ้นเลยชูเว็บโอ้โห เปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสก็คือไม่เพิ่มจริงอะไม่เพิ่มยังไม่เพิ่มยันแบบว่าในสองเกียร์ริวนาเลยอะ โอ้อยากจะเปิดอีกสักรอบจังเลยแต่ก็เสียดาย ruby อะอยากจะแบบไปเน้นทุ่มเทเปิด หา ranger โคโลโบเดือนหน้ามากกว่าไม่ก็เปิดหาเกียร์ เอาไงดี เกียร์รอบนี้ก็ไม่ได้ถือแบบว่าคุ้มค่าที่จะแบบต้องมีนะอ่าเพื่อนๆมันแบบว่าแบบแบบมันแบบพื้นฐานเลยอ่ะเออมันไม่มีโจมตี skill โดนโดนแน่นอนด้วยนะสำหรับเกียร์อาวุธนะครับผมนะของซากุระมิกุไม่มีนะอ่ะผมตัดสินใจแล้วไม่เปิดอีกแล้วกันนะเปิดแค่นี้พอแล้วกันส่วน ไอ ดี ห้ากับ ไอ ดี หกเดี๋ยวลองพิคิด ลองคิดพิจารณาดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะเปิดหรือเปล่าอันนี้อะไรเนี่ยแพ็คแพ็คลดราคา อะไรนี่อุปกรณ์นะครับผม อัปเกรดอุปกรณ์อ๋อ ใคร ขาด ที่อัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยก็เติมได้เนาะ <laughs> รู้สึกว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเนาะแค่เปิดกาชาอย่างเดียวเนาะ มันมีให้เราลดเลย เออ ขึ้นภารกิจเฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ในส่วน ไอ ดี ห้าแล้ว ไอ ดี อ่าหกเนี่ยลองคิดพิจารณาดูก่อนแล้วกันเนาะว่าผมจะทำยังไงเพราะว่า ไอ ดี ห้าผมมันบอกตามตรงเลยนะพัฒนาได้ช้ามากผมแบบว่า เปิดอะไรไม่ค่อยจะได้เลยอ่ะน่าเสียดายเศร้าเหลือเกินนะครับผมนะก็ ก็เลยแบบว่าอยากจะเก็บ ruby ให้ได้เยอะแล้วก็เพื่อไปลุ้นในส่วนของโคลาโบเดือนหน้าอาจจะแบบว่ามีสายพลังกินเกียร์โหดมาก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็พวกตัว damage ตึงๆอะไรเงี้ยนะครับผมอืมนะก็เลยแบบ นะ ไอ ดี ไอ ดี ห้านะพูดถึง ไอ ดี ห้า ไอ ดี หกก็ไม่แน่อาจจะมาเปิดก็ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวต้องคิดดูดูอีกทีแล้วกันนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับผมนะว่าจะเปิดหรือเปล่าหรือไม่เปิดหรือยังไงเนาะ เอ่อส่วนเรื่องของคุ้มค่าก็บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นแบบว่าแบบเกียร์พื้นฐานนะปกติเลยนะครับผมไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมนะเกียร์อ่าของซากุระมิกุนะครับผมมันพื้นฐานจริงเลยนะครับผมทั้งสามชิ้นเนาะนะครับผมมันไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับผมนะโอเคประมาณนี้เลยเนาะอ่าโอเคนะครับผมนะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมนะผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ